สวัสดีครับ อยู่กับอายะนะครับผม ในเกมที่ชื่อว่า Last Day on Earth Survival นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาทุกคนไปลุยอีเวนต์งานแฟร์แฟนเหงานะฮะ แฟน <laughs> งานแฟร์แสนเหงานะครับ ก็อีเวนต์จะอยู่ข้างล่างบ้านเราเลยนะ ก็ไปกันเลย let's go ของที่เราจะใช้ก็จะมีแค่ประมาณนี้นะครับ อ่า เป็นแค่ทางผ่านอะจริงๆผมก็จะ ผมจะไปนี่เว้ยเนี่ย ผมจะไปนี้แต่แบบมันเหลือชั่วโมงนึงอ่ะ ว่าจะไปเคลียร์อะไรแบบแวะแล้วกันแวะแวะแวะมา จัดไป โอ้เข้ามาถึงก็เสียงเพลงแบบ อินได้ใจมากเลยนะตึ๊ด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  ตึงตึงตึงอันนี้จะเป็นอ๋อ เพื่อที่จะได้ของใช่ปะ สามารถแลกเป็นรางวัล อืมน่าสนใจอ่ะที่เก็บขยะสามารถใช้ ใช้เก็บขยะสารพัดชนิดเป็นจำนวนมากได้น่าสนใจอยากได้เนี่ยอยากได้อยากได้ อ่าแต่อีกสามวันจะทันไหมเนี่ย อ่ะอย่างแรกคืออีเวนต์มันบอกว่า คือเราต้องมาคุยกับไอ้นี่ก่อนใช่ไหมแล้ว มันให้เราไปทำ quest โดยการที่แบบว่า ไปตามจุดสีเหลืองข้างบนในในแผนที่ เราต้องมาเคลียร์พวกนี้ก่อน เคลียร์มอน ฟาด จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ยคล้ายๆแบบฮาโลวีนเลยนะดูเท่มากเลยอะ ตุดของก่อนจ้าเอ้ยเดี๋ยวไอ้อ้วน แกมาผิดเรื่องแล้วปะ ได้ของ ดึงดึงดึงได้ประจา ของอีเวนต์มันมีสามชิ้นนั้นในการฆ่ามอนจ้ะ แล้วก็มาต่อกันเลยแล้วกันนะฮะ ไล่เคลียร์ให้หมดเลย เลี่ยงความเสียหายเข้าไว้ตีตัวหลังตีตัวด้านหลังให้หมด หวดหลังมัน นี่ตัวหนึ่งหวดฮึบ อีกตัวนี้ตัวนี้โล ฮึบ เฮ้ยชุดเท่มากเลยนะ ดูดิ เนี่ย ฮึบโอเคมาต่อต่อต่อ ฟาด ยับฟาดให้ยับ เออใช่ผมว่าจะเอานี้มาใช้เนี่ยว่ะ หัวทีเดียวตาย ชิบนี่โคตรแรงแรงเวอร์ นี่เป็นการ พวกโคตรแรง เราจะเคลียร์มอนให้หมดก่อนนะฮะ พังแล้ว โอ้ใช้ไม่ทัน ชึบชึบ มันเรียกชิบหายละ มันเรียกลูกน้องได้เนี่ยว่ะลืมลืมอืม เดี๋ยว บอสอย่าเพิ่งเอาลูกน้องให้หมดก่อน วิธีเคลียร์ลูกน้องคือ ลากลากมันลากมันอ้อม อ้อมโลกนะฮะ เชียร์ข้างหน้าก็มี อย่าพยายามรับ damage เต็มๆนะ โอเคแล้วแค่บอสละ รอบนี้เคลียร์ให้ตายตายซะตายซะตายซะเรียบร้อย ศพมา แค่ลูกน้อง อึ๊บ เลี่ยงที่จะโดน damage ลมนะฮะตีทีนึงแล้ววิ่งหนีดีกว่านะ ฟาดวิ่งมา อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอเครอบนี้ก็เคลียร์ให้หมดเลยเหลือน้อยละ โอเคเรียบร้อย มันก็จะมีตัวหนึ่งตรงนี้ ฟาดมัน หมดแล้วปะ อืมเอ้ยเหลือตัวหนึ่ง ไอหมี ชุดหมีด้วย ขอตีตัวใหญ่ได้ก่อนได้ปะ เจ้าอ้วนเนี่ย ผมจะใช้ของให้หมดด้วยละ ฮึบ ฟาด โป๊ะ ฮึบ ฮึบโอเคเรียบร้อย กลับมาอีกอันนึง ตีตัวหลังเหมือนเดิมนะ เชือก เตรียมดูเลือด เชือดซอมบี้ให้ซอมบี้ดู หมาเหนื่อยแล้วอะเหนื่อยไวมากเลยอะ เอ็งจะเหนื่อยไปไหนเนี่ยรีบเหนื่อยจัง โอ้ของโคตรเยอะ เดี๋ยวเราจะค่อยไปตามเก็บ ของจากซอมบี้ที่หลังนะ ขอเคลียร์คลิปเอ้ยเคลียร์คลิป ติด เคลียร์ minion ให้หมดก่อน เอ้ยต้องพูดว่าเคลียร์มอนให้หมดก่อนเออ ติดติดละ ปึ๊บ มีโคตรแรง มันตีสามเท่าจาก damage ปกตินะ ปึ๊บ อย่างแรงเลย โอเคเดี๋ยวผมจะทำการไล่เก็บของจากศพซอมบี้ให้หมดนะแล้วก็ loot กล่องแล้วเจอกันตอน ทำ quest เสร็จแล้วฮะ อันนี้เข้าไม่ได้เนาะ โอเค แล้วทีนี้เราก็เหลือแค่การมาส่ง quest นะครับ ปึ๊บ อ่า นี่คือสิ่งที่แบบสามารถแลกได้เหรอ โห ห้าพันเลยเหรอเนี่ย ถ้าใส่พวกนี้เราก็จะได้ของ กระเป๋างานแฟร์ สามารถได้รับชื่อเสียงมากมายสำหรับกระเป๋านี้ แลกเปลี่ยนได้ที่เรียมในงานแฟร์ แสนเหงา โอ้เหรอ อ่า นี่พวกนี้ก็จะได้ของในนี้นะ ใส่ไปเลย ไอ้กระเป๋านี้หนึ่งพันเหรอ โอ้โห แล้วจะไปหากระเป๋านี้มาจากไหนวะเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ โห นี่ได้เยอะมาก อีกอัน นี่ อืม ก็ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วนี่ก็จะเป็นการ อ่า เคลียร์ซอมบี้ใช่ปะ ใช้คูปองงานแฟร์ที่ซุ้มของที่ระลึก ปึ๊บปั๊บ อื ม ตรงไหนวะ เอ้ย ไม่ใช่ทางนี้ มันมีม้าด้วยอ่ะ อยากได้ม้าสักตัวจัง ตรงไหนวะ ตรงนี้ปะ ไม่ใช่ นี่หรอ โอ้นี่ไง เสร็จ quest แล้วเราได้อะไรอ่ะ อ่า ได้ของ ได้ปืน ระเบิด แล้วก็กับดัก ทุบระเบิด นี่แรงนะ เคยลองใช้แล้วโคตรแรง มีหมาด้วย แต่เราคุยไม่ได้เนาะ อีเวนต์นี้น่าจะแค่นี้นะครับ มันจะ reset ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ว่าไม่ทันแน่เลยว่ะ อืม โอเค อีเวนต์ นี้เนี่ย จะจบในอีก สามวันนี้อ่ะ โห เสียดายมาช้า ก็ประมาณนี้นะครับในอีเวนต์ของ งานแฟร์นะฮะ งานแฟร์อีเวนต์ใหม่นะครับ งานแฟร์แสนเหงานะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อยากได้เยอะ อ่า จีซ่าจีซ่าอยากได้จัดโอ้ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าคิดยังไงชอบหรือว่าถูกใจยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ โอ้ ไว้เจอกันครับ ตะแดน